มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับทางองค์การสหประชาชาติเหมือนกันนะครับ แต่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งขององค์การสหประชาชาติ นั่นก็คือโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือเรารู้จักกันดีในนามของ UNDP ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ล่าสุดได้มีการเปิดตัวรายงานการพัฒนามนุษย์ประจำปีพุทธศักราช 2563 หรือ Human Development Report 2020 ภายใต้หัวข้อสู่พรมแดนใหม่ การพัฒนามนุษย์ในยุคแอนโทรโพซีน หลายๆคนอาจจะงงนะครับ แล้วก็ไม่คุ้นกับคำว่ายุคแอนโทรโพซีนนี่คืออะไร จริงๆแล้วนี่ก็มีคำอธิบายในรายงานนะครับว่ามาถึงยุค 2020 นี้นะครับ เราเรียกได้ว่ามาถึงยุคแอนโทรโพซีนอย่างแท้จริง นั่นก็คือเป็นยุคที่มนุษย์ครองโลก และเป็นยุคที่มนุษย์เป็นผู้เปลี่ยนทุกอย่างบนโลกใบนี้ ก็ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ที่เราจะต้องทำต่อไปสำหรับมนุษย์ยุคแอนโทรโพซีนอย่างเราๆนี้ก็คือการสร้างสมดุลระหว่างมนุษย์และโลกใบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งรายงานในปีนี้เนี่ยเขาก็ออกมานะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์และก็วิจัยนะครับถึงผลกระทบของสภาวะโลกจากฝีมือมนุษย์ในยุคปัจจุบันที่ใช้ทรัพยากรและการพัฒนาความรุ่งเรืองเนี่ยอย่างไม่มีความสมดุลนั่นเองทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ รวมไปถึงโควิด -19 อีกต่างหากด้วยนะครับ และนอกจากนั้นแล้วยังมีการเสนอแนะแนวทางการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลระหว่างมนุษย์และโลกในยุคแอนโทรโพซีนนี้นะครับ ซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยข้อมูลเนี่ยคุณสามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะครับ อ่านการรายงานฉบับจริงได้นะครับ ในเว็บไซต์ของ UNDP ประเทศไทยนั่นเองครับ